โอ้โหเหี้ยบูทโทษว่ะ
เฮ้ยมึงใส่สนับปะเนี่ยไม่ใช่
โดนสอง
โดน
เอาเลยมันไม่
โอ้ยมันบูท
ไม่เป็นไร
อะไรฮะ
หลังหน่อย
โอ้โหสัตว์ตัววับ
ไม่รุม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 
ต่อยเพื่อนงานถนัดกู ผมเจอตัวเด้งแล้วแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ เด้งเป็นแต่ต่อยไม่เก่งก็เท่านั้นนะ
ผู้หญิงปะ
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้หญิงก็เด้งนะ
คนไหนเด้งผมอยากเด้งด้วย
ผู้หญิงนี่